อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม อร่อยมาก
สวัสดีค่ะ Cooking with Triple M ค่ะ วันนี้แมวพาเข้าครัวค่ะ จะพามาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ แล้วก็ใส่เอ็นด้วยค่ะ จะโชว์ให้ดูนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของเอ็น วัวนะคะ ซึ่งจะหาซื้อได้จากร้านขายเนื้อนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย จะต้องขอเขาถามเขาว่ามีไหมนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วที่ออสเตรเลียเนี่ยจะ ไม่ได้เห็นในส่วนนี้มากนักนะคะ ก็คงต้องไปหาร้านที่เป็นร้านจีนหรือร้านเวียดนามนะคะ แล้วก็ถามเขาว่ามีเอ็นเนื้อไหมนะคะ บางทีเขาเก็บแช่ไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ ไม่ได้เอามาขายพร้อมกับเนื้อปกติ แต่ว่าเนื้อส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเกรวี่นะคะ ก็อาจจะมีความเหนียวนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราจะเอามาตุ๋นนานๆจนกลายเป็นเนื้อเปื่อยนะคะ ก็จะพร้อมไปกับ ส่วนของเอ็นเนื้อวัวด้วยนะคะ เสร็จแล้วแมวก็จะใส่ลูกชิ้นด้วยค่ะ เป็นลูกชิ้นเนื้อ อันนี้คือซื้อมาเหมือนกันนะคะ ส่วนประกอบต่างๆก็จะใช้แบบง่ายๆที่หาได้นะคะ เครื่องอาจจะไม่ครบเหมือนกับการทำก๋วยเตี๋ยวที่เมืองไทย อย่างเช่น ข่าเนี่ยก็จะไม่มีนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่อยากกินเราก็จะใส่ส่วนผสมเท่าที่เราหาได้นะคะ เดี๋ยวแมวจะโชว์ส่วนผสมต่างๆให้ดูค่ะว่าแมวใส่อะไรบ้างนะคะ ไปชมกันค่ะ ค่ะอันนี้ที่เห็นไปแล้วเป็น เอ็นวัวนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อ นะคะ แล้วก็ลูกชิ้น ส่วนของน้ำซุปเนี่ยแมวจะใส่ต้น Celery ก็เหมือนต้นขึ้นช่ายบ้านเรานะคะ ถ้าเวลาใส่ลงไปในน้ำซุปเนี่ยจะทำให้น้ำซุปมีรสหวานนะคะ แล้วก็จะใส่หัวหอมใหญ่ แครอท จะ มีหัวไชเท้าอยู่แค่นี้ก็เลยจะใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็มีกระเทียมโป๊ยกั๊ก อบเชยแท่งนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยกรัม คือจะใส่ไปประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยชิมดูทีหลังว่าได้รสชาติหรือยัง ถ้าเกิดยังไม่ได้เราก็ค่อยเติมได้นะคะ แล้วก็จะใส่พริกไทยเม็ด อันนี้จะเป็น ผงพะโล้นะคะ ใส่ให้เพื่อมีความ หอมของผงพะโล้นะคะ แล้วก็จะใส่เกลือค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยชิมดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้หยิบมาคือซีอิ๊วดำนะคะ ก็จะใส่ให้มีสีสันดำๆสักนิดนึงประมาณสองช้อนชาค่ะ หรือหนึ่งช้อนโต๊ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เราจะใส่ น่าจะเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะไปหั่นเนื้อนะคะ แล้ววิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ แมวจะใช้ pressure cooker นะคะ คือหม้อแรงดันเพื่อช่วยลดเวลาในการ ตุ๋นเนื้อของเรานะคะ ไปชมกันค่ะ
เริ่มด้วยการหั่นแครอทเป็นท่อนนะคะ โดยไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ เพราะว่าแครอทค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วนะคะ แล้วนำหัวไชเท้ามาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ หัวหอมผ่าเป็นครึ่งลูกนะคะ แล้วก็เซเลอรี่ก็หั่นเป็นต้นเป็นก้านนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อมาหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่พอสมควรนะคะ เพราะว่าเราจะนำไปตุ๋นนะคะ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่มันจะได้ไม่เปื่อยและไม่หลุดออกจากกันค่ะ ส่วนของเอ็นวัวนะคะ ก็มาหั่นเป็นชิ้นเช่นเดียวกันค่ะ ขนาดก็ใหญ่พอสมควรนะคะ หลังจากที่ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะใส่น้ำสามลิตรไปในหม้อแรงดันค่ะ เสร็จแล้วแมวก็จะใส่เนื้อและเอ็นเนื้อลงไปในหม้อนะคะ ปริมาณน้ำที่ใส่ก็ต้องดูว่าไม่ควรเกินจากข้อกำหนดที่เขากำหนดนะคะ แล้วแมวก็จะใส่เกลือไปค่ะ จากนั้นก็จะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างผสมรวมกันไปในหม้อเลยค่ะ ทำแบบนี้ง่ายดีค่ะ ใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่ผงพะโล้ค่ะ หลังจากใส่แล้วแมวก็จะคนให้มันเข้ากัน ให้มันละลายไปให้ทั่วหม้อนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่คนก็คงไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันไปตุ๋นก็จะทั่วถึงอยู่ดีค่ะ หลังจากนั้นแมวก็จะใส่ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันให้เนื้อตุ๋นของเราสักนิดนึงนะคะ จะใส่ไปนิดเดียวก่อนค่ะ เพราะว่าจะได้ดูให้รู้ก่อนว่าเวลาผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ยสีได้พอใจหรือยัง ถ้าเกิดยังไม่พอใจเราสามารถเติมเข้าไปใหม่ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อแรงดันนะคะ เช็คดูให้แน่ใจว่าฝาหม้อปิดสนิทนะคะ อย่าลืมอ่านคำแนะนำการใช้หม้อด้วยค่ะ แล้วเราก็เลื่อนไปที่ปุ่มการทำอาหารค่ะ นำไปตั้งไฟที่ไฟปานกลางค่ะ
เดี๋ยวเหลือในส่วนของลูกชิ้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะคะ ค่ะ ตอนนี้เนื้อของเราก็คือต้มอยู่ในหม้อนั้นแล้วนะคะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะไปเตรียมในส่วนของเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้เราจะใช้เส้นหมี่หมี่ขาวเส้นเล็กธรรมดานี่นะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่เส้นบะหมี่ใส่เส้นไหนก็ได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปแช่น้ำนะคะ เพื่อให้มันนิ่มสำหรับผักที่เราจะใส่เรามีถั่วงอกนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือจะเอาไปล้างแช่น้ำทำความสะอาด แล้วก็จะใส่ ผักบุ้งด้วยนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า จะได้มี รสสัมผัสที่ต่างกันระหว่างผักสองอย่างนะคะ แล้วก็จะ ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ แมวจะไม่ใส่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขึ้นไม่ใช่ขึ้นช่าย ตั้งฉ่ายนะคะ ที่เป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าก็ไม่ได้ชอบมากก็เลยไม่ใส่นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใส่ก็ตามสบายเลยค่ะ เดี๋ยวขอไปเตรียมส่วนประกอบส่วนนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็รอให้เนื้อสุก แล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะ
ตอนนี้เราตุ๋นมาได้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เราคิดว่าเป็นเวลาที่พอสมควรแล้วค่ะ แมวก็จะเปิดแรงดันให้ออกจากหม้อค่ะ เทคนิคการทำให้น้ำร้อนเดือดเร็วเวลานำไปตั้งไฟนะคะ คือให้เราต้มน้ำร้อนจาก กาน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตั้งไฟค่ะ แบบนี้จะประหยัดเวลามากเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำถั่วงอกและผักบุ้งลงไปลวกนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลวกเส้นค่ะ จะใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเรามาดู เนื้อตุ๋นของเรานะคะ ก็หลังจากปล่อยแรงดันออกมาเนี่ย เราก็สามารถเปิดฝาหม้อได้แล้วค่ะ แมวจะช้อน เนื้อตุ๋นและผักทุกอย่างออกจากหม้อนะคะ แล้วก็จะแยกเอาแต่เนื้อตุ๋นที่เป็นชิ้นค่ะ เพราะว่าจะได้ง่ายและสะดวกในการตัก สำหรับสีเนี่ยยังเข้มไม่พอนะคะ แมวก็เลยจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปเพิ่ม แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไก่ลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความเค็ม จากนั้นก็จะใส่ลูกชิ้น แล้วก็ใส่เนื้อตุ๋นและเอ็นตุ๋นลงไปในหม้ออีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะต้มให้มันเดือดและร้อนอีกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วค่ะ เนื้อตุ๋น และเอ็นตุ๋นนะคะ พร้อมด้วยลูกชิ้นเนื้อ พร้อมสำหรับรับประทานแล้วค่ะ เราจัดจานได้เลยค่ะ ใส่เส้น ใส่ผักตามชอบเลยนะคะ แล้วก็จะใส่เนื้อตุ๋น แล้วก็เอ็นตุ๋น ตามด้วยลูกชิ้นค่ะ เราจะตกแต่งด้วยต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปด้วยค่ะ แค่นี้ก็ได้เนื้อตุ๋น และที่สำคัญเอ็นตุ๋นที่ทำครั้งแรกค่ะ ทำง่ายมากเลยค่ะ อร่อยเหมือนกินที่เมืองไทยเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ